สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแจมมา ดับเบิลยู เค นะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ เราจะมาแนะนำแอปเข้ามาใหม่นะคะ ในการหาเงินเป็นเกมที่เล่นง่ายมากและที่สำคัญเป็นเกมที่เล่นใน iOS ได้นะคะ ซึ่งเกมมันก็มีชื่อว่า Spin Royale นะคะไอตัวสีม่วงๆนี่นะคะ นี่นะคะมันจะเป็นเกมนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ มันจะเป็นเกมให้เราสปินนะคะ เป็นเกมที่เล่นง่ายมากนะคะ ซึ่งค่าเงินที่เราเข้ามาครั้งแรกนะคะ ในการสมัครให้เราเลือกค่าเงินตามที่เราต้องการในที่นี้แอขอเลือกเป็นปอนด์นะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรมากค่ะ เพราะว่าค่าเงินปอนด์มันสูงนะคะ มันมันมันแพงกว่าทุกจำนวนอยู่แล้ว ซึ่งอ่ะไม่มีอะไรค่ะ อยากได้เงินเยอะ เพราะว่าเวลาแลกมันแลกเท่ากันนะคะเท่าที่สังเกตมาเราเห็นแล้วนะคะ ก็คือเวลาใช้แลกมันก็ใช้แลกเท่ากัน แต่ค่าเงินมันแตกต่างกันเนาะแนะนำให้ใช้เงินปอนด์แล้วกัน ถ้าใครอยากได้ตังค์เยอะนะคะอ่าวิธีการเล่นนะคะ ก็เราเห็นหน้ากระดานที่มีคำว่า go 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 นะคะอ่านี่แหละค่ะ เราก็กดเข้าไปนะคะ มันจะมีให้สปินนะคะ ซึ่งสปินนะคะ ถ้าเราสปินได้ครบเหมือนกันทั้งสามแบบนะคะ เราก็จะได้รางวัลนะคะ ซึ่งเราในแต่ละหน้ากระดานนะคะ เขาจะบอกว่า ยี่สิบ แจ็คพอตนะคะ ก็คือถ้าเราหมุนให้ได้ตามที่เขาบอกนะคะ หน้าหน้ายักษ์นะ เราเขาเราขอเรียกเป็นหน้ายักษ์เนาะ อ่า หน้ายักษ์คูณสามเนี่ย เราก็จะได้ ยี่สิบ ปอนด์มาทันทีเนาะ แต่เราก็อย่าไปหวังอะไรกับแจ็คพอตมาก แต่ว่าคนคนที่เขาแตกก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่อ๋อคนคนนั้นโชคดีจะเป็นเราเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ให้อ่ามีรางวัลให้ตลอดเวลาเราหมุนนะคะ หรือสปินนะคะ ซึ่งเราก็เก็บไปนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ค่าเงินมีอยู่ สิบแปด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อ่ะเราก็หมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ จบหน้ากระดานนี้ก็เปลี่ยนไปหน้ากระดานใหม่อะค่ะ พอหมดทุกหน้ากระดานมันก็จะมีให้ดูวิดีโอได้สามครั้งต่อวันเนาะ อ่า ซึ่งวันวันหนึ่งก็สามารถเล่นได้หลายครั้งนะคะ เพราะว่าเนี่ยนะคะ มันจะมีเวลา new slot in นะคะ ก็คือมันจะ คือมันจะรีแล้วก็หน้ากระดานกลับมาอีกนะคะ อ่า ส่วนกล่องของขวัญนะคะ ก็จะเป็นการที่ให้เราเปิดกล่องนะคะ มันจะมีทั้งหมด เก้า กล่อง ไอ้พวกนี้คือเราเปิดไปหมดแล้วเนาะ อันที่เป็นของรางวัลสร้อยกุญแจอะไรพวกเนี้ย คือเราเปิดไปหมดทุกกล่องแล้ว ก็ต้องรอเวลาอีกสี่ชั่วโมงนะคะ ค่อยจะกลับมาเปิดกล่องพวกนี้ได้ ซึ่งเขาให้เก็บนะคะ ให้ครบตามไอเทม เขาให้เก็บไอเทมที่เขาอ่าขึ้นให้เนี่ยนะคะ พอเก็บได้นะคะ มันก็จะมีเงินรางวัลให้แต่ละไอเทมนะคะ แต่ละเวลเนาะ อ่า โดยเงิน แอปนี้นะคะจะถอนเงินได้ก็คือกดไปที่คำว่า cash out นะคะ กดไปที่ สอง จุดแล้วก็กดไปที่ cash out นะคะ สองขีดนะคะ ผู้ผิด อ่ะ ตอนนี้นะคะคือเขาบอกว่าสามารถถอนเงินไปที่ PayPal ได้ ยี่สิบ ปอนด์ขึ้นไปก็คือ ตอนนี้เราขาดอีก หนึ่งจุดเก้าเก้า ปอนด์เนาะ เราค่อยจะกดคำว่า cash out ตรงนี้ได้ ปุ่ม cash out ตรงนี้ค่อยจะเป็นสีเขียวขึ้นมา อ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเก็บได้ครบ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบ ปอนด์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวการถอนวิธีการถอนถอนเงินยังไงและเงินเข้าจริงหรือเปล่านะคะ ส่วนเหรียญทองนะคะ เหรียญทอง อ่ะ เหรียญทองก็สามารถแลกได้นะคะ แลกเป็นเงินปอนด์ได้เหมือนกัน ก็คือ ห้าล้านร้อย ห้าล้านเหรียญนะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ปอนด์เนาะ อ่า ส่วนเงินตรงนี้นะคะ ที่เห็นเราได้ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ย เราใช้เวลาประมาณโดยประมาณเลยนะคะ ก็คือ ห้า วัน สี่ห้า วัน ไม่แน่ใจ แต่ยังไม่ถึงอาทิตย์แน่นอน เพราะเรา อืม เพิ่ง อ่า เก็บแต้มตรงนี้มาเนาะ ไม่ถึงอาทิตย์ ถือว่า อ๋อ ก็เร็วอยู่นะ นะคะ ก็เกมนี้นะคะ สำหรับเรานะคะ เราคิดว่านะคะ เกมนะคะ ถ้ามันจ่ายจริงนะคะ มันก็ถ้าใช้เวลาสักหน่อย มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเราได้เงินจริงเนาะ ถ้าสมมติเนี่ยนะคะ ใช้เวลาหนึ่งเดือนแล้วได้มา ยี่สิบ ปอนด์อย่างเงี้ยค่ะ เราลองคูณไปนะคะ ก็จะตกประมาณ หกเจ็ดร้อย อยู่นะ ซึ่งเราว่าเวลาหนึ่งเดือนมันก็ไม่ได้นานมากเกินไปสำหรับการที่ได้เงิน หกร้อย เพราะว่าเรานั่งเล่นเกมเฉยๆเนาะ บางคนมามีดราม่าว่า อ๋อ มันได้ช้าได้เร็ว ซึ่งแต่ละคนมันได้ช้าได้เร็วมันก็ขึ้นอยู่กับดวง เพราะว่าการสปรินต์นะคะ การที่จะได้รางวัลมันไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องได้รางวัลเท่าๆกัน หมุนแล้วได้เท่าๆกัน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ มันเป็นการสปรินต์ ซึ่งเราก็เล่นให้มันสนุกแล้วก็ได้เงินไปเถอะค่ะ จริงๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ ถ้ามีแอปที่ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ